จะให้ลูกใส่เสื้อซับในเมื่อไหร่ดีนะ และจะเลือกเสื้อซับในยังไง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณแม่หลายท่านอาจกำลังกังวลใจหรือคิดเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนที่มีลูกสาวอย่างพี่กัลค่ะ พี่กัลก็เคยกังวลใจเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่ามีลูกสาวสองคนค่ะ ในคลิปนี้พี่กัลก็เลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะว่าพี่กัลนะคะ ให้ลูกใส่เสื้อซับในเมื่อไหร่ พร้อมกับวิธีการเลือกเสื้อซับในค่ะสำหรับบ้านพี่กัลนะคะพี่กัลเริ่มให้ลูกใส่เสื้อซับในนะคะ ตอนที่ลูกอายุประมาณสามขวบหรือช่วงอนุบาลหนึ่งค่ะ เริ่มไปโรงเรียนนะคะ โดยเหตุผลของพี่กัลมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ รู้สึกว่าเสื้อนักเรียนบางเกินไปค่ะ เวลาใส่ก็เห็นหน้าอกลูกได้ค่ะ เวลาที่เรามีลูกนะคะ โดยเฉพาะลูกสาวก็จะสอนให้ลูกสงวนอวัยวะที่ไม่ควรเปิดเผยค่ะ ดังนั้นจึงแนะนำว่าให้ควรใส่เสื้อซับในเพื่อปกปิดหน้าอกลูกค่ะ ข้อที่สองค่ะ เวลาเรียนในห้องแอร์ค่ะ เด็กๆไม่ชอบใส่เสื้อกันหนาวค่ะ การใส่เสื้อซับในก็จะช่วยให้ร่างกายของลูกอบอุ่นได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ เราจะฝึกให้ลูกนะคะ ใส่เสื้อซับในเพื่อให้ลูกคุ้นชินกับการใส่เสื้อซับใน หรือว่าติดที่จะใส่เสื้อซับในเมื่อต้องใส่เสื้อบางๆค่ะ เพราะเมื่อลูกเริ่มโตเป็นสาว ลูกเริ่มมีหน้าอก ลูกก็ต้องใส่เสื้อซับใน ใส่เสื้อบางทรง และใส่เสื้อยกทรงตามลำดับนะคะ ก็จะได้ไม่เกิดปัญหาลูกไม่ยอมใส่เสื้อซับในค่ะ แต่บางบ้านค่ะก็เจอปัญหานี้ก่อนเลยนะคะ ทำยังไงลูกก็ไม่ยอมใส่เสื้อซับในค่ะ เพราะเขารู้สึกใส่แล้วไม่สบายตัว ใส่แล้วอึดอัด ทำกิจกรรมไม่สะดวก ซึ่งต้องบอกเลยว่า first impression ในการใส่เสื้อซับในของลูกก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะลูกเขาใส่แล้วสบาย ใส่แล้วไม่อึดอัดนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มต้นใส่เสื้อซับในให้กับเขา แล้วเขารู้สึกไม่สบายตัว เขาจะเกิดความฝังใจค่ะ แล้วก็ไม่ยอมใส่เสื้อซับในอีกเลย ดังนั้นค่ะ วิธีการเลือกเสื้อซับในให้กับลูกจึงสำคัญมากๆค่ะซึ่งคลิปนี้พี่กัลก็มีวิธีการเลือกเสื้อซับในมาฝากค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เลือกซับในนะคะ ที่ขนาดพอดีตัวไม่คับหรือหลวมเกินไปค่ะ คับเกินไปลูกก็จะอึดอัด หลวมเกินไปก็จะทำให้ทำกิจกรรมไม่สะดวกค่ะ ข้อที่สองค่ะ เลือกเสื้อซับในที่ผ้านุ่ม อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองต่อผิวลูก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าลูกใส่แล้วคัน ไม่สบายตัว เขาจะไม่ยอมใส่ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ด้วยความที่เสื้อซับในอยู่ติดกับผิวลูก เวลาที่ลูกเหงื่อออก ชื้น สารเคมีที่อยู่ที่ใยผ้า ก็มีโอกาสที่จะทำให้ผิวหนังลูกระคายเคืองได้ค่ะ และที่น่ากังวลคือ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆค่ะ ผิวหนังลูกดูดซึมสารเคมีบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายกับลูกน้อยได้ค่ะ พี่กัลจึงแนะนำว่าให้เลือกเสื้อซับในนะคะ ที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ ปราศจากสารเคมีค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ บ้านเราอากาศร้อนมากนะคะ เสื้อซับในก็ควรเป็นเสื้อซับในที่ระบายอากาศได้ดี ดูดซับเหงื่อและน้ำได้ดีค่ะ และข้อที่ห้าค่ะ ในเรื่องของความคุ้มค่าค่ะ เสื้อซับในนะคะ จะต้องทนไม่ยืดไม่ย้วยง่าย และซักทำความสะอาดง่ายค่ะ ซึ่งเสื้อซับในที่มีคุณสมบัติตรงกับ ห้า ข้อที่พี่กัลกล่าวไปนะคะ และที่พี่กัลเลือกให้น้องจินนาใส่มานานแล้วนะคะ ก็คือชุดชั้นในเด็กทาสันคิดคอมฟอร์ตแวร์เนื้อผ้าออร์แกนิกค่ะ เป็นเสื้อซับในนะคะ ที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติออร์แกนิก ปลอดภัยจากสารเคมี อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองผิวลูก เส้นใยละเอียด สวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี มีความยืดหยุ่นสูง มาพร้อมถุงผ้า น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ชุดชั้นในเด็กคาสันคิดคอมฟอร์ตแวร์เนื้อผ้าออร์แกนิกนะคะ มาพร้อมกันนะคะ เป็นเสื้อซับนะคะ แล้วก็มีเซตเป็นกางเกงชั้นในด้วยนะคะ คุณสมบัติเดียวกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่กัลจัดเซตมาให้น้องจินนาค่ะ นอกจากเสื้อซับในคาสันคิสออร์แกนิกคอมฟอร์ตแวร์ตัวนี้นะคะ ทางคาสันยังมีเสื้อ First Bra หรือเสื้อบังทรงค่ะ พร้อมกับกางเกงกันโป๊แบบนี้ด้วยนะคะ หากลูกเริ่มมีหน้าอกนะคะ พี่กัลแนะนำว่าให้ใส่เป็นเสื้อ First Bra หรือเสื้อบังทรงแบบนี้นะคะ First Bra และกางเกงกันโป๊ของคาสันนี้ นอกจากนุ่มอ่อนโยน ไม่ระคายเคืองผิวลูกปราศจากสารเคมีแล้ว พี่กัลยังชอบที่เขาไร้ขอบ ไร้ตะเข็บ เรียบเนียนไปกับผิวลูก มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ ใส่แล้วสบายตัวค่ะ ไม่รำคาญหรือกวนใจลูกน้อยค่ะ ถูกใจเด็กแน่นอนค่ะ สำหรับคุณแม่ที่สนใจนะคะ ชุดชั้นในเด็กคาสันคิดคอมฟอร์ตแวร์เนื้อผ้าออร์แกนิก หรือเสื้อ First Bra กางเกงกันโป๊รวมถึงถุงเท้าสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ร้านค้าชั้นนำ และช่องทางออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the